อ่ะ มา วันนี้มาดูอนาคตการงานกัน อันนี้ไม่ใช่ดูดวงนะ ไม่ใช่หมอดูนะ แต่ว่าจะมาสอนวิธีแชร์วิธีการดูอนาคตงานของเรา จริงๆมันก็คือเรื่องของการแบบตั้งเป้าหมายอะไรพวกนี้แหละว่าเราจะได้เห็นก่อนไงว่าก่อนที่เราจะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีน้องๆที่อาจจะกำลังแบบ เอ๊ะ จะทำงานอะไรดี หรือว่ายังไม่รู้ว่าชีวิตจะมีเป้าหมายอะไรยังไงดีนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลย ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็เอาไปให้เด็กๆดูได้นะครับ เขาจะได้มีทางเลือกแล้วก็คือคิดเป็นตั้งเป้าหมายเป็นเนาะ ก็จะยกตัวอย่างจากเรื่องของตัวเองละกันเป็นหลักๆละกันเนาะ จะได้เป็นเรื่องที่เราเคยทำมาแล้วมีประสบการณ์มาแล้วว่าดูอนาคตการงานยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าเราอาจจะทำงานประจำอยู่หรือทำฟรีแลนซ์อยู่หรือว่าอาจจะมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย เราจะอยากรู้ไหมว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนหรือว่ามันจะไปยังไงได้บ้าง อย่างแรกเรากำหนดเรื่องของgoal ของตัวเองก่อนเนาะ เรากำหนดมาก่อนว่าเราต้องการความสำเร็จของเราในมิติไหนบ้าง เนี่ย เราต้อง define คำนี้ก่อน ความสำเร็จ ซึ่งความสำเร็จหรือการประสบความสำเร็จในแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบความสำเร็จของตัวเองก่อน เคยออกแบบความสำเร็จของตัวเองไหมว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จของเราหมายถึงอะไร เราต้องการประสบความสำเร็จในมิติไหนของชีวิตบ้าง เพราะว่าเราทำงานเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องทำงานเพื่อได้เงินก่อนใช่ไหม แล้วได้เงินเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อ แล้วเราจะต้องมีอะไรต่อ เสร็จแล้วเราต้องยังไงต่อ เราต้องมีเวลาสักวันหนึ่งคุยกับตัวเองนะ ที่มีช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง แล้วก็คุยกับตัวเองเรื่องเนี้ยว่าเราต้องการความสำเร็จแบบไหน อย่างเช่นของผมเนี่ย เราก็ต้องการความสำเร็จแน่นอนล่ะ เรื่องของเงินเนาะ ก็คือเรื่องของรายได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพเนาะ สุขภาพเขียนไงวะ <laughs> เรื่องของสุขภาพ health นะครับ เรื่องของอะไรอีกเนี่ย เราอยากมีความเรื่องของอะไรอีก ความมั่นคงใช่ไหม ความมั่นคงปลอดภัย ความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตทางการเงินอะไรพวกนี้ก็คือเราต้องการแบบ เอ้ย รู้สึกว่าชีวิตมันมั่นคงอ่ะ ไม่ใช่ว่างานให้แต่เงินอย่างเดียว แต่วันหนึ่งเกษียณแล้ว หรือว่าเฮ้ย อยู่ดีๆ เราต้องออกจากงาน หรือมีสาเหตุ มีเหตุบางอย่างให้เราทำงานนั้นต่อไม่ได้ แล้วเงินเดือนมันต้องหยุดไปณขณะนั้นแล้ว แต่ว่าค่ากินค่าอยู่ของเรามันยังต้องมีอยู่ แล้วงานนั้นเอาสุขภาพเราไปเยอะไหม เราต้องเอาสุขภาพไปแลกกับเงินมากไปหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับ เรื่องของเงิน เรื่องของสุขภาพเนาะ แล้วก็มีเรื่องของอะไรอีก เวลาหรือว่าอิสรภาพนั่นแหละ อิสรภาพ นะครับมีเรื่องของอะไรอีกลองคิดดู เรื่องของเงินเวลาอิสรภาพใช่ไหมมีเรื่องของแบบครอบครัวด้วยไหม อยากมีเวลาแบบอยู่กับพ่อกับแม่ได้ดูแลเขาได้พาไปเที่ยวบ้าง หรือว่าได้มีเวลาแบบอยากกลับบ้านตอนไหนก็ได้กลับอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของสุขภาพเนาะเรื่องของร่างกายที่แข็งแรงอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยเราต้องมี goals พวกนี้ก่อนเราต้องฝึกเขียนมันออกมานะว่าเราต้องการอะไรบ้างอย่างเช่นแบบเรื่องเงินอย่างเงี้ยเราคิดว่าไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นตัวเราเองที่สุดอะความเป็นตัวเองอะอย่างเช่นของผมอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเดือนหนึ่งอะต้อง6หลักนะครับทำไม6หลักรู้ไหมสำหรับบางคนมันอาจจะเยอะมากนะบางคนอาจจะใช้ไม่ถึงก็ได้กำหนดของตัวเองนะครับอะอย่างเช่นแบบเฮ้ยเงินแบบ 200K 200,000 ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราชอบเข้าฟิตเนสใช่ไหมเราต้องมีค่าฟิตเนสมีค่าเทรนเนอร์ <laughs> อย่าด่าแรง มีค่าเทรนเนอร์ มีค่ากินอาหารเสริมอะไรต่างๆ สกินแคร์ดูแลผิว อันนี้แค่ของตัวเองนะ แล้วก็ต้องมีจ่ายค่ารถใช่ไหม แล้วก็ในอนาคตเราก็อยากจะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีบ้านของตัวเองด้วย แล้วก็คือเอาง่ายๆ คือไลฟ์สไตล์ของเราอะ เราเป็นคนชอบกินหรูอยู่สบายไง ชอบกินอาหารที่ดีอะ คือไม่ใช่เอาแต่แพงนะ แต่ว่าที่ดีแล้วก็คุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราคำนวณดูแล้วเนี่ย มันน่าจะอยู่สักประมาณเนี้ย อยากได้ชีวิตที่มันมีคุณภาพอะ ก็อยู่สักประมาณนี้ ที่เหลือก็เป็น extra ไป เป็นเงินเก็บอีก ส่วนของการลงทุนอีกอะไรอีกใช่ไหม เราก็ต้องเขียนไว้แล้วว่าต้องมีรายได้แบบสักประมาณเท่าไหร่ถึงจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา บางคนอาจจะ 20,000 50,000 ก็โอเคอยู่ได้แล้ว ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราใช่ไหม แล้วก็ความมั่นคงก็คือเป็น passive ที่เข้ามา ในชีวิตเราเรื่อยๆอย่างเงี้ย สุขภาพเงี้ยได้เข้าฟิตเนสทุกวัน อยากเข้ามีเวลาเนี่ยดูแลตัวเอง มีเวลาดูแลตัวเองได้บางคนชอบเที่ยวไหมเที่ยวในประเทศเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยครอบครัวอะไรก็เขียนไปนะครับ หรืออาจจะมีมิติอื่นๆในชีวิตที่อยากได้อีกก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบอยากมีสุขภาพจิตที่ดี อยากมีสังคมที่ดี มีกลุ่มเพื่อนๆ มี community ที่ดี หรือว่าอยากจะมีการแบบโอ้ได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองใน ได้ใช้ศักยภาพตัวเองอย่างเต็มที่หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถอะแต่ถูกแบบอัดอยู่ในงานที่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วแบบฉันรู้สึกว่ามันเหมือนคนแบบใส่เสื้อตัวเล็กไปแล้วมันคับอะอึดอัดแบบนั้นอยากใช้ศักยภาพความสามารถตัวเองให้ได้มากกว่านี้อยากพัฒนาตัวเองอยากมีความมั่นคงทางการเงินอยากมี ได้ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมั่งชอบไปปลูกต้นไม้ชอบแบบดูแลธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยหรือจะชอบ เรื่องของการแบบมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่ออะไรก็ว่าไปนะครับก็เป้าหมายความฝันของเราเนาะก็เขียนออกมาว่าประมาณนี้นะครับทีนี้เรื่องของ job หรือว่า work ตรงนี้เอาไปเขียนเป็นงานแล้วกันเนาะ งาน อ่ะเราก็มาดูว่างานที่เราทำอยู่หรือที่เราจะเลือกทำเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรบ้างหรือว่างานที่เรากำลังจะเลือกทำเนี่ยมันตอบโจทย์เป้าหมายพวกนี้ของเราไหมสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมันให้พวกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็นคำถามที่เราจะต้องถามกับตัวเองแล้วก็เวลาเราเขียนออกมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องมานั่งไล่อ่ะก็คืออย่างเช่นอ่ะงานแรกที่เราทำเนี่ยคืองานประจำใช่ป่ะงานประจำในเงินเดือนเท่าไหร่ 15K ตอนนั้นผมเงินเดือน 15,000 เนาะเงินเดือน 15,000 เราก็ดูว่าเงินเป็น 15,000 เนี่ยตอบโจทย์อะไรมั่งสุขภาพไม่ตอบ <laughs> เรื่องเงินไม่พอใช้แน่ไลฟ์สไตล์นั้นครอบครัวอ่ะพอมีเวลาเพราะว่าเป็นงานที่แบบทำออนไลน์มันไป มีเวลาจัดการให้ตัวเองเนาะแล้วก็ไม่พอจะมีอิสรภาพอยู่บ้างแหละแต่ไม่ได้มีความมั่นคงอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ว่ะถ้างั้นมีอีกงานนึงอ่ะงานที่2ที่เรามาทำเงี้ยก็เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมฟรีแลนซ์อย่างเช่นผมอย่างเงี้ยมาเป็นนายแบบโมเดลอย่างเงี้ยเนาะ ฟรีแลนซ์ออกมาทำอิสระหรือว่ามาขายของออนไลน์หรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็ได้เงินเยอะได้เงินเยอะเลยแต่ว่าเรื่องสุขภาพ ก็ถ้าช่วงไหนจะต้องทำหนักอ่ะก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็เรื่องของเวลากับอิสรภาพกลายเป็นว่าหนักกว่าตอนทำงานประจำอีกเพราะว่า <laughs> ต้องทำตลอดเลยแล้วก็เหมือนจะได้เที่ยวนะแต่เป็นเที่ยวที่ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงเที่ยวที่ต้องไปทำงานพ่วงไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็มีความแบบกังวลเนาะอันนี้เรื่องของแบบสุขภาพจิตจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ากังวลว่าเดือนหน้าจะได้อยู่ไหมว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอื่นก็อาจจะตอบบ้างเนาะเรื่องเงินตอบเรื่องความมั่นคงนี่ไม่ต้องพูดถึงฟรีแลนซ์ไม่มีแน่นอนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็อ่ะมาดูอีกงานนึงที่เราทำอันนี้เราก็มาทำเป็นแบบ ธุรกิจเนาะอันนี้ก็คือเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่แบบธุรกิจเล็กๆแล้วนะไม่ได้เป็นร้านแบบร้านอาหารเหมือนที่เคยทำเนาะตอนนี้ก็มาดูว่าโอเคธุรกิจเนี้ยโมเดลเนาะส่วนตัวเราก็มีธุรกิจ2อย่างนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนสอนเทรดการเงินนะครับแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับ Health and Well-being ที่ทำกับ partner กับบริษัท Amway ด้วยนะครับก็เป็นธุรกิจที่ใช้การตลาดแบบเครือข่ายเนาะไม่ได้ลงรายละเอียดให้แต่ว่าบอกเฉยๆว่าเป็น2ธุรกิจที่เอามาทำนะก็เราก็มี2อันเลยใช่ไหมครับเรื่องสุขภาพโอเคได้เราออกแบบเวลาได้เรื่องของ ช่วงแรกๆที่ทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจแรกเนี่ยก็คือสุขภาพต้องแลกไปนิดนึงนะครับแต่ก็พยายามแบบก็กำหนดเรื่องเวลาได้เอาเวลาได้นะครับส่วนธุรกิจ Amway คือมันให้หมดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเงินช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยได้เยอะมากนะธุรกิจแต่ว่าพอมันโตขึ้นมันก็ให้เยอะส่วนเรื่องความมั่นคงโอ้อันนี้มั่นคงแน่นอนนะครับอันนี้ก็โซโซเพราะว่าเราไม่ได้ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกหลานหรือเปล่า <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาสืบทอดกิจการต่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าธุรกิจที่1เนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะส่งต่อให้ใครบางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวหนูขอเป็นทายาทให้พี่ได้ไหม มาบริหารได้ก็มาสิ ก็อันนี้ not sure นะครับ แต่ว่าธุรกิจ Amway อันนี้คือเราค่อนข้างมั่นใจว่ามันมั่นคง เพราะว่าเราเองก็รับมรดกจากที่บ้าน ยังไม่รับ แต่ว่ารู้ว่ากำลังจะได้รับมาเหมือนกันนะครับ มันส่งต่อเป็นมรดกได้เนาะ แล้วก็ต่อไปมันก็อาจจะส่ง เราอาจจะส่งให้หลานหรืออะไรอย่างงี้ได้เนาะ แล้วก็เรื่องของเวลาอิสรภาพโอเคได้ แล้วก็มิติอื่นๆในชีวิตก็คือก็ได้ครบหมดเลยตรงนี้นะครับ ก็จะมีบางเรื่องบ้างที่ไม่ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะได้หมดเลย แล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วย เพราะว่าเราก็มาเริ่มจากการดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ คือพัฒนาตัวเองด้วยทั้งด้านร่างกาย แล้วก็เรื่องของความคิดอะไรต่างๆ เนี่ย ถามว่างานประจำยังทำอยู่ไหม ก็ยังทำอยู่ ก็ยังได้รับเงินเดือนอยู่ ฟรีแลนซ์ยังทำอยู่ไหม ก็ยังทำอยู่บ้าง แต่ก็เริ่มเบาลงและเริ่มเอาเวลามาทุ่มกับการสร้างธุรกิจมากกว่า เพราะว่าสร้างธุรกิจเนี่ยมันคือการที่ อันนี้ส่วนตัวนะ เรามองว่ามันคือการสร้างเครื่องผลิตเงินที่ทำให้เราอะได้ตรงเนี้ยความมั่นคงอะกับชีวิตที่มันไร้กังวลเนาะ ในวันหนึ่งที่เราทำเสร็จแล้วอะ อย่างน้อยเราใช้เวลาทำ รีบหน่อยก็ 5 ปีไม่เกิน 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบจบๆไปเลย แล้วก็สามารถหยุดทำได้ แล้วก็มี passive income เข้ามาเนาะ ส่วนงานประจำงานอะไรต่างๆที่ยังทำแบบ active อันนี้ก็จะทำเพราะชอบแหละ เพราะว่าทำเรื่องเกี่ยวกับการสอนเนาะ ก็ให้ความรู้คนหรือว่าแบบแบ่งปันประสบการณ์ช่วยเหลือคนอะไรพวกเนี้ย ส่วนฟรีแลนซ์เนี่ยต่อไปก็อาจจะทำเป็นแบบงานอดิเรกที่ เอาสนุกแล้วอะ แล้วก็ไม่ได้คร่ำเครียดอะไรกับมันมากเนาะ แล้วก็อาจจะมีงานอื่นๆด้วย อย่างเช่นแบบ ไปร้องเพลงเวทีบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาสนุกแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือวิธีการดูไปให้ถึงข้างหน้าเลยนะครับ ที่อยากมาแชร์ให้ฟังว่า เฮ้ย เราจะดูอนาคตงานเราเนี่ยยังไง ดูให้เขียนตรงนี้ก่อน ให้เรากำหนดเป้าหมายออกแบบความสำเร็จของเราก่อนว่า เฮ้ย ความสำเร็จของเราหมายถึงอะไร ต้องมีมิติไหนบ้างที่เราต้องการ แบบลองนึกภาพดูอะว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จของเราเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นแบบไหน มันมีภาพยังไง เรากำลังทำอะไรอยู่ในภาพนั้นน่ะ แล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเครื่องมือ งานเนี่ยก็คือเครื่องมือเนาะ เครื่องมือหรือว่าพาหนะเนี่ย พาหนะที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ย พาหนะอันไหนมันพาเราไปได้ไกลแค่ไหนบ้างนะครับ มันใช้ เขาเรียกว่าไง ใช้เครื่องมือไหนที่มันจะตอบโจทย์ ความฝันความต้องการปัญหาของเราได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้ในการ ใช้เครื่องมือต่างๆ และโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจเนาะ เพราะว่าธุรกิจมันไม่ได้ถูกสอนในโรงเรียนนะครับ มันถูกสอนโดยนักธุรกิจข้างนอก เองที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จอะ เราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจไหน แล้วเราอยากเป็นแบบไหนอะ เราก็ไปดูคนที่อยู่ในธุรกิจนั้นๆน่ะ ไปดูภาพสุดท้ายของเราก่อนว่าทำธุรกิจนั้นใน ในตอนจบแล้วอ่ะที่ตอนสำเร็จแล้วอ่ะมันได้ชีวิตแบบไหนเราก็ดูเขาเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็เลือกดูเนาะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ใช่ไหมชีวิตเราเลือกได้นะครับแล้วเราก็ไปเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือนั้นๆว่าต้องทำไงบ้างใช่ไหมทำงานประจำเงี้ยเราก็ต้องเรียนมาตั้ง มหาลัย4ปีก่อนหน้านั้นอีกใช่ไหมหรือฟรีแลนซ์ก็ต้องมาเรียนรู้ เทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าแบบ skill อะไรต่างๆเพื่อที่จะได้แบบมาทำเงินได้ธุรกิจก็ต้องมีการเรียนรู้เหมือนกันว่าการจะสร้างธุรกิจขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ให้เป็น เรื่องๆไปเนาะว่า หลายๆเรื่องอ่ะคือมันมีเยอะความรู้เกี่ยวกับการเงินการทำธุรกิจอะไรพวกเนี้ยก็น่าจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะอยากทำอะไรก็แล้วแต่เชื่อว่าทุกคนมีความฝันและทุกคนก็มีศักยภาพมีความสามารถอยู่ในตัวเองนะครับเอาออกมาใช้ให้เต็มที่เนาะแล้วเราจะได้ชีวิตในแบบที่เราต้องการนะครับแบบที่ต้องการเป็นยังไงนี้ไปกำหนดเอาเองนะลองเขียนกันมาดูนะครับได้อะไรกันบ้างก็มาแชร์กันนะครับ